ค่ะ เอฟ ซี วันนี้พามา ลุยสวนไอ้ครัวเจ๊หวงกันค่ะ ร้านรวมไทย อืม
กำลังทำกับข้าวค่ะ
อ่า นี่กำลังผัดพริกแกงนะคะ อันนี้ อันนี้แกงอะไรคะอันนี้ อ่า
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงกะทินะคะ
แกงหน่อไม้กับแกงกะทิหน่อไม้ค่ะ นี่เริ่มแล้วค่ะ อืม พริก พริกแกงปั่นเองทุกขั้นตอนนะคะ อันนี้แกงฮังเลค่ะ นี่ว้าย
เรามาถ่ายนี้มานี้
นี่ค่ะฮังเลเดือดวัดวัดแวดแวด อืม นี่ น่ากินไหมคะ อืม อร่อยนะรสสามรสค่ะ แกงฮังเลเราจะใส่สามรส โรด นี่ นี่ก็จะตักเจ๊ก็จะเป็นชิว นี่นะคะนี่เททวนชิม แซ่บมาก ชิมแค่นี้พอสองชิ้น เอาไอ้หนู เออ อ้าวนี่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  มาเอามาตั้งโต๊ะนี่เลย เสร็จแล้ววันนี้อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งอย่างแกง หน่อไม้กับหมูค่ะ อันนี้แกงส้มหน่อไม้ อันนี้วันนี้ตระกูลหน่อไม้เลยนะคะ อดไม่ได้ไข่ต้ม นี่ ทุบใส่เลย แกงหน่อไม้แกงฮังเลเดี๋ยวเจ๊จะเอาข้าวมา กิน อ้าว นี่ค่ะ แกงหมูค่ะมะเขือนะคะ แค่มะเขือก็แพงมากแล้วนะคะ อ่า อันนี้น้ำพริกตาแดงค่ะ อันนี้เจ๊หงทำเองทุกอย่างนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ คืออาอาหารประจำเลยนะคะ อันนี้เราจะ ตำเปลี่ยนทุกวัน นี่ กล้วยค่ะ กล้วย ยังดิบอยู่นะคะ อ่ะไอ ไปแล้วว่าจะเอา นี่ค่ะ ข้าวแตน เออข้าวแตนอ่า น่าจะเป็นฮกแฮกนะเออข้าวแตนเขา
เขาแต่มาใหม่ๆนั่นเนี่ย
เออข้าวแตนมาใหม่ๆค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า มีหลายอย่างนะคะ นี่
เอาเข้ากัน
อันนี้เกียม แกงหน่อไม้กะทิกะกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูนะคะ นี่เราจะเคี่ยวกระดูกหมูไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ใส่ อันนี้เคี่ยวกับหัวกะทินะคะ นี่นี่เอาหัวกะทิใส่ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา ใส่หน่อไม้ก่อนแล้วเราค่อยใส่ หางกะทิ กะทิเข้าไปนะคะอืม เดือดบดบดเบ็ดเบ็ดเราจะเคี่ยวแบบนี้ อันนี้ฮังเลก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึง ฮังเลอืม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจวันด้วยค่ะ กดติดตามเจวันด้วยค่ะ